หนึ่งวันทำอะไรบ้าง morning ตอนเช้าค่ะ ตื่นเช้านี้ก็พาทุกคนนะคะ มาชมสวนอังกฤษที่บ้านที่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นป่าระโมะอยู่แล้วเพราะว่าต้นไม้ขึ้นดกมากๆเลยดกพอๆคนตูดเลยตอนนี้นะและฝนก็เพิ่งหยุดตกไปนะคะ บรรยากาศมันก็เลยชุ่มฉ่ำชุ่มแฉะหัวใจแบบนี้ละค่ะทุกคน ช่วงนี้นะคะ ฝนก็ตกทุกวันค่ะ ยิ่งตอนไปทำงานกับเลิกเรียนเนี่ยตกบ่อยๆนะคะเดือดร้อนชาวบ้านชาวช่องเขาค่ะ ต้นไม้มันก็เลยดูแบบว่าฟุ่มฟูนิดนึงค่ะ แล้วก็ได้เวลาเดินทางเข้าออฟฟิศกันแล้วนะคะ วันนี้ก็ไปออฟฟิศนะคะหกโมงเช้าค่ะ ถึงออฟฟิศประมาณหกโมงยี่สิบไม่เกินหกโมงครึ่งนะคะ สภาพหนังหน้าของเราก็ยังไม่ได้แต่งหรือทาครีมใดๆเลยให้ดูสิ หน้าใสจนเห็นเส้นเลือดแล้วน่ากลัวไหมล่ะ เฮ้อมันใสอะไรขนาดนี้งงมากจ้ะ จะไปงงทำไมก็เราใช้คู่หูหน้าใสทุกวันนะคะ วันนี้รถก็ไม่ได้ติดอะไรมากเพราะว่าเราออกแต่เช้าแต่ถ้าหลังหกโมงครึ่งเนี่ยผู้รู้เรื่องกระเบื้องไทยกันเลยทีเดียว มาถึงออฟฟิศแล้วเย้วันนี้เรามาคนแรกเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วมีน้องทีมไลฟ์สดอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ แล้วก็จะมีน้องไลฟ์ยามเช้ามาอีกมาถึงออฟฟิศสิ่งที่ต้องทำเลยก็คือวางกระเป๋าค่ะ แล้วก็ไปชงกาแฟกินค่ะ ด้วยที่เป็นคนติดกาแฟมากกว่าติดผัวนะคะ ตอนนี้ก็ต้องกินกาแฟทุกวัน วันไหนไม่ได้กินกาแฟจะรู้สึกกระส่ายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยค่ะทุกคนจ๋า และนี่ก็คือครัวนะคะของออฟฟิศเราซึ่งโอ้โหใช้ฉ่ำมากค่ะทุกคนพอทุกๆอาทิตย์เราจะมีปาร์ตี้เอาของอาหารกันนะคะ เห็นไหมมะนงมะนาวมะม่วงมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหฮิ้วมีหมดค่ะ สามารถทำอาหารได้แต่ไม่มีแก๊สนะคะ เป็นอาหารทิพย์ค่ะ คือเวฟเอาจ้า และก็ขอทิ้งขยะสักครู่นะคะ ขยะมันล้นหมดแล้วว่าแก เดี๋ยวออกก่อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยจะมีหนูแมลงสาบตะกรวดนะคะ ตัวเงินตัวทองช้างเสือสิงโตแรดนะคะ เข้ามาอยู่ในครัวของเราค่ะ เดี๋ยวมัดปากถุงให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปชมกับต้นซากุระซากุใจนะคะ ที่ชั้นสองของเราว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชอบมากเลยเวลาออฟฟิศสวยๆนะคะทำให้เราเนี่ยรู้สึกอยากจะมาทำงานทุกวันจริงๆนะคะ แล้วก็ขอกดน้ำก่อนนะคะ เป็นน้ำร้อนอุ้ยมันสะดวกดีนะอีตู้เนี่ยไม่ต้องมาต้มนมต้มน้ำให้เสียเวลาค่ะทุกคน มีทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปชงกาแฟกินใต้ต้นซากุระกันดีกว่าค่ะ บริหารขาวันหนึ่งขึ้นลงบันไดประมาณไม่ต่ำกว่าร้อยขั้นก็ว่ากันได้นะจ๊ะ ไปค่ะออฟฟิศก็จะเงียบเหงานิดนึงในช่วงเช้าเพราะว่าเด็กๆเนี่ยก็เริ่มทยอยมากันนะคะด้วยที่ดิฉันเนี่ยก็มาเช้ามากนะคะอ่าและนี่ก็ต้นซากุระของเราค่ะ เสียบปลั๊กน้ำพุก่อนนะคะแล้วก็ระหว่างรอกาแฟเย็นนั้นเราก็มาลบกระดงกระดานนะคะ เหมือนเป็นคุณครูป่ะ <laughs> สอนวิชาพะโระนะคะ ทุกคนจ๋าอันนี้จะเป็นคอนเทนต์ในแต่ละวันที่เราต้องถ่ายนะคะ วันหนึ่งเราก็ถ่ายประมาณ สิบถึงสิบ กว่าคอนเทนต์นะคะ เพื่อลงให้ทุกคนดมกันนะคะ ดมอะไรอีจอยไม่มีกลิ่นค่ะ <laughs> ให้ชมไหมล่ะ แต่ว่าคอนเทนต์พวกนี้นะคะ ก็ไปติดตามในทีทีช่องสำรองจอยเจจี้หกเก้าจุดหนึ่งหรือเจจี้หกเก้าจุดสองได้เลยนะคะ เดี๋ยวแท็กให้ใต้คลิปนะคะ และกูก็ต้องตกใจเมื่อมีเต่านะคะ มาอยู่หลังระเบียงห้องค่ะ ออฟฟิศนี้สามารถเอาสัตว์มาเลี้ยงที่ออฟฟิศได้ด้วยปังปะล่ะยืนจิบกาแฟนะคะใต้ต้นซากุระโอ้ย มีความสุขเหลือเกินค่ะการตื่นเช้ามาทำงานนะคะทำให้เราได้งานเยอะค่ะเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปชั้นสามนะคะเพื่อไปดูน้องนะคะที่ไลฟ์สดตั้งแต่เมื่อคืนค่ะเพราะเราเนี่ยจะมีน้องผลัดเปลี่ยนเหมียนบุญกันไปนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะเข้ามาดูบรรยากาศในห้องไลฟ์สดกันนะคะและนี่ก็คือนะคะน้องทีมไลฟ์ในยามกลางคืนค่ะฉันก็มานั่งเมาท์มอยกับน้องสักพักหนึ่งทักทายลูกคงลูกค้านะคะใครเข้ามาในไลฟ์ไม่เจอจอยเจอน้องๆทีมไลฟ์ก็สามารถชวนคุยเมาท์มอยกดสั่งซื้อสินค้าสอบถามสินค้าได้เลยนะคะเพราะว่าจอยจะมีน้องๆทีมไลฟ์เนี่ยมาช่วย support ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะคะทุกคนจ้าเมาท์มอยกับน้องสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะต้องลงไปทำงานแล้วเพราะวันนี้เนี่ยเรามีงานเยอะมากต้องเตรียมสคริปต์ในการไลฟ์สดเพื่อประชุมด้วยนะคะแล้วก็ต้องเตรียมตัวถ่ายคอนเทนต์วันนี้มีถ่ายคอนเทนต์นอกสถานที่ที่สำเพ็งด้วยนะจ๊ะโอ้โหชีวิตต้องสู้เพราะกู้มาเยอะค่ะและนี่ก็คือโต๊ะทำงานด้านหลังนะคะก็จะเป็น art toy art ใจค่ะเป็นแหล่งพลังงานดีๆให้เราขยันทำมาหากินนะคะเพราะเมื่อไรที่ท้อหมดหวังหันไปเจอน้องแล้วมีแรงผลักดันเลยค่ะให้กูหาเงินเพิ่มไปซื้อแล้วเราก็ขึ้นไลฟ์สดนะคะเมาส์มอยหอยซางทาโครงทาครีมไปด้วยในตัวนะคะเพราะว่าสินค้าภายใต้แบรนด์ชุติมนต์ของเราเราก็ใช้จริงใช้เองถูกตัวให้ลูกค้าได้เห็นเพื่อความมั่นใจและปลอดภัยค่ะและเมื่อไลฟ์สดเมาส์มอยเสร็จก็ได้เวลาเดินทางนะคะไปทำคอนเทนต์กันแล้วที่สำเพ็งค่ะวันนี้นะคะเราก็มากันสามคนสามสาวที่สเกิร์ตค่ะเอารถมาจอดที่ดีโอสยามนะคะแล้วก็นั่งขับรถสองแถวส่งแต้วเลียนรามอีจอยนี่มันรถสามแถวสามล้อไม่ใช่หรอ <laughs> ผิดเพลงไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรค่ะเห็นปะอุ้ยถ่ายรูปกันนวลเนียเลยค่ะทั้งถ่ายกงถ่ายกล้องนะคะ support กันสุดฤทธิ์ค่ะอุ้ยสนุกมากเลยแกฉันไม่เคยนั่งรถตุกๆมาก่อนเลยตอแหล <laughs> กูนั่งบ่อยแล้วค่ะชอบมากเลยค่ะมันดูรู้สึกแบบแบบ ลุยดีจังเลยค่ะพี่เขาก็ซิ่งกว่านรกเลยค่ะกูก็ต้องเกาะเหมือนเกาะรถเมล์เลยเพราะกลัวปลิวตกนอกรถไปค่ะทุกคนแล้วสารแหน่ใส่กระโปรงมาด้วยลมพัดเย็นสบายกีเลยทีนี้พอมาถึงสำเพ็งแล้วก็ได้เวลาเริ่มถ่ายคอนเทนต์แล้วนะคะคอนเทนต์ของเรานะคะ ห้าพัน บาทได้อะไรบ้างในสำเพ็งโอ้โหได้เยอะแน่นอนเพราะต้มหูคู่ละสิบบาทเท่านั้นอยากรู้ว่าได้อะไรบ้างและซื้ออะไรบ้างนะคะและคอนเทนต์ฉ่ำมากนะคะไปกดติดตามดูคลิปได้ในจอยจี้ หกเก้าจุดหนึ่ง และจุดสองนะคะในทีทีช่องสำรองสองช่องของจอยนะจ๊ะชื่อเดียวกับช่องหลักแหละมีจุดหนึ่งกับจุดสองเข้าไปค่ะเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ให้ลงฉ่ำๆเลยนะคะแกจะบอกเลยว่าของถูกมากต้มหูกิฟคู่ละสิบบาทอะไรก่อนแล้วก็มาซื้อวิกพงวิกผมเอาไว้ไปถ่ายแบบละครคุณธรรมคุณใจเล่นเองนะคะนักเลงพอไม่หรอกไม่มีเงินไปจ้างคนอื่นก็เคยเล่นเองทุกบทค่ะฝากติดตามละครคุณธรรมด้วยนะคะทางทีทีช่องสำรองใจจี้ หกเก้าจุดหนึ่ง กับใจจี้ หกเก้าจุดสอง นะคะและตอนนี้เปิดตะกร้าพันธมิตรแล้วด้วยใครจะสั่งสินค้าแอดตะกร้าพันธมิตรก็ไปในทีทีช่องสำรองเลยเพราะช่องนี้โดนปิดตะกร้าถาวรเรียบร้อยแล้วนะคะฝนก็ตกโพยพายค่ะเพราะว่าลืมปักตะไคร้เมื่อเช้านะคะข้ามฝั่งมาแต่เราก็ไม่หยุดค่ะเพราะว่าเงินเรายังเหลืออีกตั้งหลายพันบาทเราต้องใช้ให้หมดอีจอยเป็นคนใช้เงินเป็นค่ะเดี๋ยวเราจะมาช้อปปิ้งกระโปรงกระเป๋านะคะคอนเทนต์แบบนี้ใครอยากดูก็ไปดูนู่นเลยทีทีช่องสำรองได้เลยจอยจี้ หกเก้าจุดหนึ่ง นะคะพอเสร็จแล้วเราก็มาซื้อปลามงปลาหมึกร้านประจำของเรานะคะซื้อไปฝากอีพ่อด้วยเพราะอีพ่อเนี่ยชอบกินมากๆมาเมื่อไหร่ก็ต้องแวะซื้อค่ะไม้ละประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยกว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิดจ้ะแล้วก็แวะซื้อน้ำเก๊กฮวยนะคะกินค่ะ เดินทางกลับไปที่รถกันดีกว่า ท่ามกลางสายฝนอันโปรยปรายและของพรุงพรังนะคะ ห้าพัน บาทให้ทายว่าใช้หมดหรือเปล่านะคะ <laughs> ดูท่าทางแล้วเหมือนจะไม่เหลือเพราะว่าของเยอะมากๆนะคะ แล้วเราก็นั่งนะคะ ตุกๆมาที่ดีโอสยามค่ะ เพราะเราจอดรถไว้ที่นี่นะคะ หอบของกินพรุงพลังเลยค่ะ ปลาหมึกสองชุดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินที่ออฟฟิศด้วย แล้วก็เอาไปฝากอีพ่อด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ใส่รองเท้าแบบสไลเดอร์มากันเลยทีเดียวค่ะ <laughs> ราคาแพงก็จริงแต่ลื่นชิบหายเหมือนใส่สไลเดอร์ที่ตีนเลยค่ะทุกคนจ๋า และเรายังไม่หยุดค่ะ เรายังเดินหาของกินกันต่อค่ะ เพราะว่าในดีโอสยามเนี่ย โอ้โห ขนมหวานอร่อยมากนะ ขอบอกขอบอก เมื่อก่อนเนี่ยมาบ่อยมาก เพราะว่าทุกทีที่มาเมกาพลาซ่ามาซื้อพวกน้องมอลลี่ลาบูบูเนี่ย ก็จะแวะมาดีโอสยามมาซื้อของกินนะคะทุกคน โอ้โห ของกินเต็มไม้เต็มมือเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปกินที่ออฟฟิศกับน้องๆต่อนะคะ เห็นปะหยิบไม่หยุดเดี๋ยวซื้อไปฝากคุณยายด้วยนะคะ เพราะคุณยายเนี่ยชอบกินพวกขนมต้มมากๆค่ะ เราก็ยังเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนวนแล้ววนอีกนะคะ ยิ่งกว่าเวียนเทียนรอบโบสถ์ค่ะ เดินประมาณ สามสี่ รอบค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะได้ของกินเพิ่มค่ะ กลัวไม่อิ่มด้วยที่เราหิวโหยมากค่ะ วันนี้ไม่ได้กินพักเที่ยงเลยค่ะ เพราะว่าถ่ายคลิปหรือคอนเทนต์ยาวนานมาก แล้วฝนแม่ก็เสือกตกค่ะทุกคนจ๋า อุปสรรคในการทำคอนเทนต์มากนะคะ แต่ก็สู้ค่ะ ฝากดูคอนเทนต์ฉ่ำๆในทีทีช่องสำรอง เจจี้ หกเก้าจุดหนึ่งกับจุดสองด้วยนะ และนี่ก็เมนูของเราค่ะ เติมปลาร้าให้ร่างกายเพื่อพลังในการถ่ายคอนเทนต์ทำคอนเทนต์กันต่อยาวๆค่ะทุกคนจ๋า ปูปลาร้าก็ต้องเข้าชอบกินมากเลยอะแต่ว่าเป็นคนแพ้โซเดียมค่ะ แต่ใจพร้อมกายพร้อมค่ะ เราทำได้พรุ่งนี้ตื่นมาไม่ต้องสืบเลยค่ะ ถ้าหน้ากูบวมตากูปิด และน้องๆทีมรายช่วงเย็นก็เข้างานแล้วนะคะ เราก็มาจัดแต่งทรงผมนะคะ ให้น้องๆกัน ต้องบอกเลยว่าออฟฟิศนี้นะคะ โอ้โห เครื่องหัวแน่นนึกว่าจะเป็นกิฟที่คาดผมนะคะ <laughs> โอ้โหโต๊ะเครื่องปงเครื่องแป้งมาครบหมดจ้า